คืนนี้ เรามาพบกันอีกครั้ง ในยามที่โลกภายนอก ค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงเสียงหัวใจ ที่ยังคงเต้นอยู่กับความทรงจำบางอย่าง บางความทรงจำอบอุ่น บางเรื่องยังคงเจ็บ และบางครั้ง เราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกับความรู้สึกที่ยังค้างอยู่ในใจ คืนนี้ เราจะพูดกันเรื่อง การให้อภัย เรื่องราวที่ดูเหมือนง่าย แต่สำหรับหัวใจที่บอบช้ำ มันคือสิ่งที่ยากที่สุด ในชีวิตของทุกคน เราต่างเคยเจ็บ เคยเสียใจ เคยรู้สึกว่าถูกทำร้าย บางครั้งเป็นคำพูดที่แทงลึกกว่ามีด บางครั้งเป็นการกระทำของคนที่เราไม่คาดคิดว่าจะทำได้ และเมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น เรามักเก็บมันไว้แน่นในใจ เหมือนก้อนหินเล็กๆ ที่เพิ่มน้ำหนักขึ้นทุกวัน จนบางทีเราแทบจะลืมไปแล้วว่ามันหนักเพราะเราไม่วาง การไม่ให้อภัย ไม่ได้ทำร้ายใครอื่น แต่มันทำร้ายตัวเราเองอย่างเงียบๆ เพราะทุกครั้งที่เราคิดถึงเรื่องนั้น เราก็ทำให้บาดแผลเดิมเปิดขึ้นอีกครั้ง ใจที่ไม่ให้อภัย ไม่อาจสงบได้ เพราะมันยังผูกพันอยู่กับอดีต ผูกไว้กับความโกรธ ความเสียใจ ความคาดหวังว่า เขาควรจะดีกว่านี้ แต่ความจริงคือ เขาเป็นอย่างที่เขาเป็น และเราก็เป็นอย่างที่เราเลือกจะเป็น การให้อภัย คือการปลดปล่อยหัวใจ จากสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ลองมองดูแม่น้ำสิ น้ำที่ไหลมาอาจขุ่นมัวในบางวัน แต่น้ำไม่เคยเก็บความขุ่นไว้ตลอดไป มันไหลต่อไปจนใสขึ้นอีกครั้ง หัวใจของคนก็เหมือนกัน เมื่อเราปล่อยความขุ่นในใจ ใจเราก็จะใส และพร้อมจะสะท้อนความสงบอีกครั้ง การให้อภัยไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือการเลือกไม่ให้เรื่องนั้นมาควบคุมใจเราอีกต่อไป เหมือนต้นไม้ที่ยังคงเติบโต แม้เคยถูกพายุหักกิ่ง มันไม่เก็บความโกรธไว้กับลม แต่กลับใช้ฝนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้ชีวิตเติบโตต่อ เมื่อใจให้อภัย เราจะเริ่มมองโลกด้วยความอ่อนโยน เพราะเรารู้ว่า ทุกคนล้วนเคยพลาด รวมถึงตัวเราเอง ครั้งหนึ่ง มีศิษย์หนุ่มมาหาพระอาจารย์ ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความโกรธ เขาถูกเพื่อนทรยศ หักหลังอย่างเจ็บปวด และเขาพูดกับอาจารย์ว่า ผมไม่มีวันให้อภัยเขาได้เลยครับ พระอาจารย์ยิ้มเบาๆ แล้วถามว่า เจ้ารู้ไหม เมื่อเจ้าโกรธเขา เจ้าก็เหมือนคนถือถ่านไฟร้อนอยู่ในมือ หวังจะปาใส่เขา แต่ระหว่างที่รอจังหวะนั้นถ่านไฟเผาเจ้าก่อน ศิษย์นิ่งไปนาน ก่อนจะเริ่มเข้าใจว่า เขาไม่ได้ทรมานเพราะเพื่อน แต่เพราะไฟในใจตัวเอง การให้อภัยจึงไม่ใช่ของขวัญที่ให้คนอื่น แต่คือของขวัญที่เราให้กับตัวเอง เมื่อเรายอมปล่อย ใจเราก็เบา เมื่อเรายอมอภัย เราก็เป็นอิสระ พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่า ความโกรธย่อมดับด้วยความไม่โกรธ ความชนะย่อมไม่งามเท่าการให้อภัย คำสอนนี้เหมือนสายลมเย็นที่พัดผ่านใจ เตือนให้เรารู้ว่า ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้ตลอดไป ถ้าเราไม่ยอมให้ใจตัวเองอยู่ตรงนั้น การให้อภัยคือการกลับมารักตัวเองอีกครั้ง และคือจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้นจากพันธนาการในอดีต ก่อนที่คุณจะหลับตา ลองนึกถึงคนหรือเรื่องที่ยังค้างอยู่ในใจ แล้วพูดเบาๆกับตัวเองว่า ฉันให้อภัย ไม่ใช่เพราะเขาถูก แต่เพราะฉันอยากให้ใจของฉันได้พัก ปล่อยให้ลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ ทุกครั้งที่หายใจออก คือการปล่อย ทุกครั้งที่หายใจเข้า คือการให้อภัย คืนนี้ไม่ต้องพยายามจะลืมใคร แค่ปล่อยให้ใจได้ยอมรับและให้อภัย เมื่อใจให้อภัย ชีวิตก็เป็นอิสระ และในความอิสระนั้น คุณจะพบกับความสงบที่แท้จริง ขอให้คุณหลับอย่างเบาสบาย ในแสงแห่งการให้อภัยคืนนี้